สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์งานกับ showroom onair ครับ ตอนนี้เราเจอกันใน YouTube Channel นะครับ แล้วก็จะเจอกันเป็นประจำที่นี่ครับ ก่อนจะไปดูว่า Mercedes ตัวนี้เป็นอะไรแบบไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ครับ กับ showroom onair ทาง YouTube Channel ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz Facelift หรือว่า The New E-Class นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าพวกเราเรียกเรียกกันก็เป็นตัว Facelift ครับของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าทาง Mercedes-Benz มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยให้เลือกด้วยกันนะครับ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหนึ่งเก้าเก้า ก็คือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว top model อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสไปลองกันตัวนี้ก็คือ E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ลูกผสมครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะครับ ต้องบอกว่าให้กำลังทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า อย่างที่ผมบอกครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น วันนี้ผมมีโอกาสได้ลองขับเส้นทางกรุงเทพพัทยาไปกลับก็ราวๆ สามสี่ร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมครับก็มีโอกาสขับเจ้า E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับ ก็ขับมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงพัทยาแล้ววนไปสัตหีบระยะทางรวมๆก็ประมาณสัก สองร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีอะไรที่ประทับใจหลายๆอย่าง แต่ก่อนไปถึงตรงนั้น ผมพาคุณผู้ชมมาดูรอบๆก่อนว่าคันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับเจ้า The New E-Class หรือว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Facelift เนี่ยนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง มาดูกันชัดๆครับว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นต้องบอกว่ามีหลายอย่างหลายส่วนด้วยกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวนี้ต้องบอกว่ากระโปรงหน้าครับ คุณจะเห็นฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนเนี้ยอ่านะครับอ่าฝากระโปรงหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ที่คุณเห็นก็คือไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบไหนยังไงนะครับอ้าวเราค่อยๆมาดูกันนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามันมีสัน มีเหลี่ยม มีหลักอาการอากาศพลศาสตร์เข้ามามีส่วนเยอะขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของฝากระโปรงหน้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย มันมีเรื่องของการดีไซน์นะครับที่ดูล้ำสมัยแล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจาก เอ เอ็ม จี Performance Model นะครับ เราจะเห็นได้ว่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของ เอ เอ็ม จี แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ และกระจังหน้าก็เป็น Diamond Radiator Grille นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่ามี แอล อี ดี อยู่ในเนี้ยนะครับ ถึง แปดสิบสี่ ดวงต่อข้าง แล้วก็สามารถส่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรด้วยกันครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ในเรื่องของฝากระโปรงที่คุณเห็นนะครับ ในเรื่องของไฟหน้านะครับ รวมไปถึงกันชนด้วยนะครับ รวมไปถึงล้ออัลลอยนะครับ ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นลายใหม่ด้วยนะครับ อันนี้พาไปดูรอบๆรถนะครับ บั้นท้ายก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ บั้นท้ายเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสามรุ่นย่อยเลยนะครับ อย่างสำหรับตัวนี้ก็คือ E สามร้อย อี นะครับ แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนไปในเรื่องของโคมไฟท้ายเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนไป ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว top model ก็คือในเรื่องของ Panoramic Sunroof นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ ไฟท้ายอย่างที่บอกก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Plug-in Hybrid เนาะ ตอนนี้เราจอดชาร์จอยู่นะครับ ซึ่งขับมาตอนนี้คือขับจนแบตเขาเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้ามีแบตเนี่ยเขาบอกว่ามันจะวิ่งได้ประมาณสัก ห้าสิบ กิโลเมตร เฉพาะในการใช้ไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวเนี้ยแต่ว่าผมขับมาเกลี้ยงเลยใช้เวลาชาร์จทั้งสิ้นประมาณ สาม ชั่วโมงนะ ประมาณ สาม ชั่วโมงในการชาร์จไฟนะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างภายนอกเขาก็ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตขึ้น เดี๋ยวเราไปดูเรื่องภายในห้องโดยสารแล้วก็มาคุยกันในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ครับ ครับคุณผู้ชมครับขยับมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับตัวนี้นะครับอ่าเราดูกันรอบๆก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของจอภาพขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ที่เราเห็นนะครับนี่นะครับอ่าตัวกลางนี่เป็นจอทัชสกรีนนะครับอ่ะเข้ามาดูกันนะครับอ่ะผมเข้ามาดูปุ๊บนะครับอืมอันนี้ก็ลองชมกันก่อนนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนยังไงกันบ้างนะครับ อืมนี่คือภายในห้องโดยสารเขานะนะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลักใจใจความก็คือตัวจอตัวนี้แหละนะครับ อ่าเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็น เอ เอ็ม จี Interior Package นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ และที่สำคัญคือพวงมาลัยแบบสามก้านตัวนี้ เขาบอกว่ามันมีองศาที่เปลี่ยนไปคือองศามันเหมือนมันแหงนขึ้นมาเพื่อรับกับเรามากขึ้นนะครับทำให้เราควบคุมต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้น เนี่ยนะครับ การควบคุมที่พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัย multifunction เขาเนี่ยมันสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับ และอย่างที่บอกจอตัวนี้ก็เป็นจอ touch screen นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ตามความสะดวกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เปลี่ยนไปนะครับ และแผงควบคุมตัวนี้ก็เป็น touch control เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น touch control นะครับ ก็สามารถ control ได้นะครับ อ่าแล้วมันพอเรา control มันเนี่ย มันจะรู้สึกสะท้านมือนิดๆอ่านะครับ แล้วก็ ภายในห้องโดยสารเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของ ตัวอื่นๆนะครับ เขาบอกว่าหนัง หรือว่าคอนโซลเนี่ยหุ้มด้วยหนัง Artico นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ และที่สำคัญคือไฟรอบห้องโดยสารเนี่ยคือ Premium Ambient Light เนี่ยสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะ ที่เขาบอกว่ามันสามารถปรับได้ นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องเสียงครับ มาพร้อมกับ Burmester Surround Sound System ลำโพงมีทั้งหมด สิบสาม ตำแหน่งด้วยกัน นะครับ สิบสาม ตำแหน่งด้วยกัน นะครับ ลำโพงที่เห็นเนี่ย เขาบอกว่ามีทั้งหมด สิบสาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับ Burmester นะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่เขามาให้ และอย่างที่ผมบอกสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ เขามีมาเพิ่มเติมเยอะแยะเลย คือตัว Mercedes-Benz ตัวเนี้ย สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย เขาเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งระบบปฏิบัติการตัวเนี้ย ก็อย่างที่ผมบอกมาพร้อมกับจอ Wide Screen เขาใช้คำว่า อ่าเขาใช้คำว่า Digital Wide Screen Cockpit นะครับ ตัวเนี้ย สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอด้วยกันนะครับ มาด้วยกันคือ สอง จอเลยนะครับ พอมันมา สอง จอเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นใหญ่แล้วก็ดูสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยมันก็เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว P-Safe เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์รอบคัน จำนวน สิบสอง จุดนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยจอด ที่เป็นระบบช่วยจอดแบบ Active Parking System นะครับ มีกล้องแสดงภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สิ่งพวกนี้มันมันเติมเข้ามาในเรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างอย่างค่อนข้างจะลงตัวนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ Mercedes-Benz ตัว The New E-Class มีมาในเรื่องของภายในห้องโดยสารนะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า อยู่บน Mercedes-Benz E-Class มันจะต้องลองนั่งด้านหลังใช่ไหมนะครับ อย่างที่บอกว่าจะสรุปให้ฟังว่าเราขับมาทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็บนเส้นทางก็ใช้ทั้งมอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็ผ่ากลางเมืองมาจากโหมดสาทรนะครับ แล้วก็มาถึงสัตหีบ แล้วก็วนกลับมาที่หาดจอมเทียนแห่งนี้นะครับ โรงแรมเรเนซองส์ซึ่ง การขับขี่เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะให้ความประทับใจนะ ถึงแม้ว่าตัวนี้หลายๆคนบอกว่าอาจจะมีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆอย่างที่ตะกี้ผมพาไปดูภายนอกใช่ไหมแล้วก็รวมไปถึงภายใน ภายในก็กลายเป็นจอทัชสกรีน สิบสองจุดสาม นิ้วถึง สอง จอใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยจริงๆเนี่ยหัวใจของมันเลยคือการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับคุณผู้ชม อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยต้องบอกว่ามันทำให้อะไรหลายๆอย่างมีเยอะขึ้นสำหรับ Mercedes-Benz ตัว The New E-Class ตัวเนี้ยถามว่าอะไรหลายๆอย่างของผมเนี่ยจะเห็นได้ชัดก็คือกับตัว top model ตัวนี้นะครับ ตัว Plug-in Hybrid ตัวนี้ถามว่ามันมีอะไรบ้าง อัตราสิ้นเปลืองครับดีขึ้น เขาบอกว่าตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองดีขึ้น ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะเหมือนเดิมเครื่องยนต์จะตัวเดิมนะครับ แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยดีขึ้น ถึงประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าเราวิ่งในโหมด อี วี หรือว่า โหมดไฟฟ้าเนี่ยเขาจะวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรที่เคลมไว้แล้วก็วิ่งจริงก็คง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร แต่ณวันนี้มันสามารถวิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ในเรื่องของ อี วี Pure แล้วก็เท่าที่ผมขับมาเนี่ย สองร้อย กว่า กิโลเนี่ยนะครับ ทั้งรถติดทั้งขับช้าขับเร็วผสมกันไปเนี่ยต้องบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองผมอยู่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือสิ่งที่ มีใน Mercedes-Benz ตัว E สามร้อย อี AMG Dynamic ค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าระบบไอ้ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการใหม่ของ Mercedes-Benz เนี่ย มันสามารถ อัปเดตซอฟต์แวร์แบบออนไลน์ได้ ซึ่งก็ทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ feeling ในการขับขี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ขับสนุกนะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ผมว่ามันมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นสำหรับ E-Class นะครับ ขับสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมีความแม่นยำอยู่แล้วในสไตล์ของรถ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เข้ามาก็คือผมมีความรู้สึกว่ารถค่อนข้างจะกระด้างนิดหนึ่งนะครับ อาจจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบขับรถ คนที่ขับรถเร็วนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกใจคนที่ชอบความ comfort ความสะดวกสบาย ถึงแม้ว่าเขาจะมีโหมดให้เลือกนะ มีโหมด comfort มีโหมดสปอร์ต มี individual เขาก็มีให้เลือกแหละ แต่แต่ผมลองละทั้งทั้ง comfort ทั้ง ตัวโหมดสปอร์ตนะครับ ช่วงล่างก็อาจจะมีความรู้สึกกระด้างนะครับ กระด้าง แต่ว่าไม่ถึงกับรุนแรงนะครับ ลองมานั่งที่นั่งด้านหลังเนี่ย ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่า E-Class เนี่ยมันมี legroom ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ย ตัวนี้มันสั้นไปนิดนึงนะครับ ในการในการลองน่องนะครับ มันก็มีความรู้สึกว่า แม่ความเป็นลิมูซีนมันมันน้อยลงไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เน้นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เติมเต็มความเขาเรียกอะไร ความหรูหรา ความสปอร์ตเขาก็มี panoramic sunroof ใช่ไหมมันก็ทำให้รถดูโปร่งขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงครับ ตัวท็อปนี่เป็น Burmester นะครับ ชื่อนี้ก็สามารถการันตีได้อยู่แล้ว โดยรวมๆตัว E สามร้อย E AMG Dynamic เนี่ยต้องบอกว่า ผมว่าเขาเน้นให้เจ้าของรถขับเยอะขึ้น ขับสนุกขึ้น แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างที่ผมบอกแม้ว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์เฉยๆ แต่มันทำให้ประสิทธิภาพต่างๆ ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดีนะครับ ในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าก็ดี ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ดี สามารถรีดเค้นตัวเนี้ยให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดครับสำหรับ Mercedes ตัว E สามร้อย E AMG ครับ